คุณหรือคนรักเกิดวันที่1ใช่ไหม จำไว้เลยคุณเกิดมาเพื่อยืนหนึ่ง อาจารย์คเชนจะมาเปิดเผย 5 ความลับของคุณที่แม้แต่คุณก็ไม่เคยบอกใคร ความลับที่1เกิดมาเป็นผู้นำแต่ยังไม่รู้ตัว คนเกิดวันที่1มักถูกผลักดันให้ต้องคิดเองตัดสินใจเองตั้งแต่เด็ก ชีวิตไม่เคยได้อะไรฟรีๆแต่ทุกอย่างที่ได้คือผลจากความพยายามล้วนๆ ความลับที่2ภายนอกดูนิ่งแต่ใจร้อนเกินเบอร์ ใครมองว่าเงียบดูสุขุมจริงๆข้างในไฟลุกตลอด ไม่ชอบโดนสั่งไม่ชอบถูกควบคุม ถ้ารู้สึกว่าใครไม่ให้เกียรติจะหายไปจากชีวิตคนนั้นทันที ความลับที่3ไม่ชอบขอแต่เกลียดการถูกมองข้าม คนเกิดวันนี้มีศักดิ์ศรีสูงมาก จะอดจะทนแต่ไม่พูดไม่เรียกร้อง แต่ถ้าใครไม่เห็นค่าเขาจะไม่มีวันกลับไปให้โอกาสอีก ความลับที่4เป็นคนเก่งแต่ชอบกดตัวเอง คนเกิดวันที่1มักจะรู้สึกว่ายังไม่พอ แม้จะทำได้ดีแค่ไหนก็ยังรู้สึกว่าตัวเองต้องทำให้ได้มากกว่านี้ ทั้งที่คนรอบข้างมองว่าเขานี่แหละสุดยอดแล้ว ความลับที่5เกิดมาเพื่อเป็นเบอร์หนึ่งแต่ต้องกล้าทิ้งของเดิม ชีวิตจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อเขากล้าตัดความสัมพันธ์ที่ไม่ดีตัดงานที่ไม่ใช่ เพราะพอเขากล้าลองใหม่ทุกอย่างจะพุ่งจนคนตามไม่ทัน ถ้าคุณเกิดวันที่1จำไว้เลยคุณเกิดมาเพื่อยืนหนึ่งไม่ใช่ยืนทน และถึงจะมีคนไม่เข้าใจคุณแต่วันหนึ่งเขาจะจำชื่อคุณไปตลอดชีวิต ใครเกิดวันที่1ฉันเกิดมาเพื่อยืนหนึ่ง ใครที่เกิดวันที่1หรือคนรักเกิดวันที่1แชร์คลิปนี้ให้เขาเลยนะ แล้วคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ